สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ
รักทำให้ใจ
บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
ต้องการเป็นเจ้าของ
ผงซักฟอกแอทแทก
หวังจะครอบครองเพียง
เสนอ
เดียว หลงจนมัวเมา
ละครชีวิตจริงชุด
ไม่ฟังไม่แลเลี้ยวโกรธเป็นไฟมันเป็น
แปดหมื่นสี่พัน
อย่าเอาเลยพี่ห้านะพี่ มาถึงขั้นนี้แล้วนะถ้าเราคุมสติให้อยู่คงไม่มีอะไรหรอก
พระธาตุ จักสำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้มนุษย์เข้าถึงพระพุทธองค์มากกว่าที่เป็นอยู่
ตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่ข้าจะขัดขวางให้ถึงที่สุด เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้เห็นดีกัน
หากว่ามาคราวนี้ แต่พระบรมสารีริกธาตุกลับไป ผมจะเผยแผ่กิจกรรมพระธาตุของผมให้กว้างขวาง
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์นำทางยังจุดหมาย สู่หนทางดีงามพ้นบ่วงกรรมที่เคยเวียนว่าย
ร่วมสนับสนุนโดย โอริโอเท่านั้น
ตัวแค่นี้หัดเล่นกระสิณไฟเป็นแล้ว รู้ไหมว่ามันอันตราย
เม็ดอะไร ทำไมสวยจัง
พระธาตุของพระนางพิมพา
พระธาตุ
เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้เห็นดีกัน
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์นำทางยังจุด
สวัสดีครับ คุณกฤษณะไตรลักษณ์เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสนใจในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ในวัยเด็ก โดยเฉพาะเรื่องของพระธาตุ แต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาหันมาสนใจในเรื่องนี้คืออะไร และชีวิตเขาเกี่ยวข้องกับพระธาตุอย่างไร ติดตามชมได้ในละครจากชีวิตจริงเรื่อง หัวใจพระธาตุ
ตอนเด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนลักษณะนิสัยอาจจะแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงคือว่าตัวเองเป็นคนสนใจในเรื่องของของศาสนาค่อนข้างมากตั้งแต่อายุประมาณ หกเจ็ด ขวบนะครับเท่าที่เราจำความได้คือเราเริ่มมีความสนใจตรงนั้นมากแล้ว ก็คือวันหนึ่งเนี่ยนะครับได้กลับบ้านไปนะฮะกลับบ้านไปตอนหลังจากเลิกเรียนแล้วนะครับ
อ้าวกฤษณะกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกแม่ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ตะกี้เนี่ยครับอืม แม่ครับ เพลงอะไรเพราะจัง
อืมเพลงธรรมะนะลูก ไปอาบน้ำก่อนไปเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกันนะ
แม่ครับ ผมอยากฟังเพลงนี้อีก
อืมตายละ ตัวแค่นี้เองรู้จักสนใจฟังธรรมะกับเขาแล้วเหรอ ไปอาบน้ำกันลูกไป
ในขณะที่เราได้ยินเสียงเพลงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราฝันไปนะเราเห็นภาพซ้อนขึ้นมาว่า เห็น เหล่าพระสาวกนะครับกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านนั่งอยู่โคนต้นโพในตอนนั้นก็รู้สึกตกใจนะฮะแต่ก็รู้สึกว่ามีปิติและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกตามความรู้สึกของเด็กตัวเล็กๆนะฮะคือไปพูดให้ใครฟังก็คงคงคงไม่เชื่อประมาณนั้นแต่เราคิดว่าเราไม่ได้ตาฝาดแน่นอนฮะ
หรือว่าเราจะตาฝาด อืม แต่เราเห็นจริงๆนะ
ลูกเราตัวแค่นี้สนใจฟังธรรมะกับเขาแล้ว ฉันกลัวจังเลยอะพี่ ฉันกลัวลูกจะสนใจเรื่องพระเรื่องเจ้าจะไม่ยอมเรียนหนังสือนะสิ
เพราะว่า แม่คิดมากไปหรือเปล่า
ไม่เคยได้ยินเหรอพ่อ พ่อแม่บางคนน่ะมีลูกก็หวังว่าจะได้พึ่งพาแต่ลูกเนี่ยกลับบวชไม่สึก ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะจะทำยังไงดีล่ะพ่อ
นี่แม่ ลูกของเราเนี่ยนะยังเด็กอยู่เลยนะ เขาก็แค่สนใจไปเท่านั้นแหละเดี๋ยวเขาก็ลืม
คุณพ่อคุณแม่ท่านก็กลัวว่าเราจะหมกมุ่น หมกมุ่นกับเรื่องนี้มากเกินไปจนจนไม่ได้เรียนหนังสือจนไม่ได้สนใจอะไรท่านก็กลัวว่าเราจะออกไปบวชประมาณนั้นนะฮะก็ก็ท่านก็พยายามห้ามพยายามปรามอยู่นะฮะแต่ว่าด้วยนิสัยของเราเราก็แอบบ้างหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มศึกษานะครับศึกษาเกี่ยวกับการนั่งกรรมฐานนะครับการนั่งสมาธิแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์
หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ
ตายแล้วลูกแม่ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูกฮะ
อืม ผมก็แค่ลองนั่งสมาธิ ตามที่หนังสือแนะนำมาเองอะครับแม่
ไม่เอานะลูก แม่ห้ามเลยนะ ทีหลังลูกอย่าทำอย่างนี้อีกนะรู้ไหมว่าถ้าเรานั่งสมาธิแล้วไม่มีคนคุมอยู่ด้วยเนี่ยจิตของเราก็จะเตลิดไป ถ้าลูกแม่เป็นอะไรไปเนี่ย แล้วแม่จะอยู่ยังไงล่ะลูก รับปากแม่ได้ไหมลูก
คุณแม่เนี่ยท่านก็กลัวฮะว่าจิตเตลิดเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยคือคนโบราณเขาจะกล่าวว่าคนที่นั่งกรรมฐานโดยที่ไม่มีครูฝึกเนี่ย จะเป็นบ้าได้นะฮะประมาณนั้นท่านก็กลัวว่าเราเราเราจะสติฟั่นเฟือนเป็นบ้านะครับท่านก็เตือนว่าอย่านั่งอย่าอะไรประมาณนั้นเป็นเด็กเล็กไม่ควรจะเรียนหนังสือนะไม่ควรจะใฝ่ทางนี้มากโตแล้วค่อยๆทำนะครับเราก็รับปากท่านไปแต่ก็ยังแอบอยู่แอบนั่งอยู่เป็นประจำหลังจากนั้นนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่นนทบุรี
ดีเหมือนกันนะ ย้ายไปคราวเนี้ยตะกิดจะได้อยู่ใกล้กับคุณตา
นั่นน่ะสิคะอยู่ใกล้ญาติพี่น้องเนี่ยอบอุ่นดี ยิ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคุณตาจะได้ช่วยดูแลอบรมสั่งสอนให้กฤษณะเป็นคนดีนะคะ
ว่าแต่ตะกิดเถอะอยากจะไปอยู่กับคุณตาหรือเปล่าลูก
ย่าครับ
ไป
บ้านที่ผมอยู่จะติดอยู่กับบ้านคุณตาเลยนะฮะคุณตาเนี่ยคือท่านเป็นคนคนลักษณะของคนโบราณนะฮะท่านก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคมแล้วก็วิชาต่างๆรวมทั้งเรื่องของกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนาด้วย
อ้าวเจ้ากฤษณะ มาทำไมล่ะเนี่ยฮะ ที่บ้านมีใครอยู่หรือไง
คุณตาสวัสดีครับ
เออสวัสดี
พ่อแม่ไปทำงานกันหมด ผมก็เลยมาหาคุณตาไงครับ อืมนี่คุณตาไหว้พระเหรอครับ
ใช่ ทำไมเหรอ
ช่วยสอนผมไหว้พระหน่อยสิครับผมอยากสวดมนต์เก่งๆ
เออไอ้หลายคนนี้มันชอบคนว่ะ เอา ถ้าอยากสวดมนต์น่ะตาจะสอนให้ เอาความนั่งตรงนี้มา
ครับ
ให้นิ่งๆนะ อ่ะ ก็กราบพระ
พ่อ ฉันกลัวเจ้ากฤษณะมันจะหมกมุ่นอยู่กับ เออ
ธรรมะน่ะไม่เคยสอนให้คนหมกมุ่นหรอก มีแต่สอนให้คนมีปัญญาไม่ต้องห่วงเพราะเจ้ากฤษณะเนี่ยนะ มันเป็นคนที่มีบุญบารมีมาเกิด
พ่อทราบได้ยังไงคะ
ก็ดูนั่นสิ ไงท่องมนต์น่ะก็จำได้ไว รอบเดียวก็เคยจำได้หมดแล้วอย่างเงี้ย ไม่เรียกว่ามีของเก่าติดตัวมาแล้วใช้เรียกว่าอะไรล่ะ
ของเก่าของเก่าเป็นยังไงล่ะคะพ่อ
เดี๋ยวต่อไปก็จะรู้ได้เองนั่นแหละแต่พ่อห้ามไว้อย่างนึงนะ ว่าเองอะอย่าห้ามลูกไหว้พระสวดมนต์เพราะว่ามันเป็นบาป มันจะเป็นการขวางทาง พุทธภูมิของเขา
คุณแม่เนี่ยนะฮะท่านจะห้ามไม่ให้คุณตาเนี่ยสอนเราเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมเพราะว่าท่านกลัวตัวผมเองเนี่ยหนีไปบวชหรือว่าไปปฏิบัติธรรมซะจนลืม มองถึงอนาคตของตนเองวันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณตาได้ถามผมว่า อยากเห็นนรกอยากเห็นสวรรค์หรือเปล่าผมก็บอกว่าด้วยความเป็นเด็กนะผมก็อยากเห็นบอกอยากเห็นตามีวิธีที่ทำให้เห็นได้เหรอท่านก็บอกมี
เนี่ยประวัติหลวงพ่อปานเอาไปอ่านดูสิ ท่านธุดงค์ไปในที่ต่างๆ หนังสือเล่มนี้จะทำให้หลานเข้าใจเรื่องราวที่แปลกประหลาดออกไป สนุกดีนะ
ขอบคุณครับตา
เป็นไงอ่านหนังสือแล้วเป็นไงบ้าง
คุณตาครับ นรกสวรรค์แล้วก็เทวดามีจริงหรือเปล่าครับ
มีสิแต่ว่าตาจะไม่บอกนะว่าอยู่ที่ไหน ต่อไปอ่ะหลานปฏิบัติธรรมอ่ะก็จะได้รู้ได้เห็นด้วยตัวของหลานเอง
ประวัติของหลวงพ่อปานเนี่ยจะเป็นประวัติเกี่ยวกับที่ท่านไปธุดงค์ตามที่ต่างๆแล้วก็ประสบกับเหตุการณ์มหัศจรรย์ต่างๆเช่นวิญญาณแล้วก็ท่านก็จะแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานต่างๆไว้ด้วยการอ่านนั้นๆคือเป็นจุดที่เราเริ่มเริ่มหันเหตัวเองเต็มที่แล้วว่าฉันจะทำตรงนั้นให้ได้นะฮะฉันจะก้าวไปสู่ตรงนั้นให้ได้ตอนนั้นมีความคิดอย่างนั้นอย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวตาจะทดลอง คาถาพระนเรศวรคาบค่ายให้หลานดูนะ
อืม พระนเรศวรคาบค่าย ตา
แสงไฟในธรรมนำส่องนำส่องใจให้ใสกระจ่าง แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง
คุณตานะครับนอกจากมีความรู้เรื่องธรรมะแล้วนะครับท่านยังมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไสยเวทต่างๆนะครับซึ่งได้ตกทอดมาจากทางบรรพบุรุษ
คาถาอาคมเนี่ยเป็นพลังที่เกิดจากจิต ถ้าจิตเราแข็งกล้าแล้ว พุทธคุณของพระคาถาย่อมส่งผลให้มีอิทธิฤทธิ์ได้
ตาทำให้ผมดูได้ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวตาจะทดลอง คาถาพระนเรศวรคาบค่ายให้หลานดูนะ
อืม พระนเรศวรคาบค่าย ตา
ใจให้นิ่งเอาไว้ ให้จะรู้ว่าคมหอกคมดาบอ่ะ ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ด้วยพุทธคุณของคาถาบทนี้
คาถานเรศวรคาบค่ายในตำนานก็บอกว่า เป็นคาถาที่องค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยใช้นะครับใช้เสกตนเองเนี่ยเวลาท่านฆ่าท่านขึ้นไปปล้นค่ายนะฮะแล้วก็ถูกหอกเนี่ยแทงตกลงมาแล้วไม่เข้านะฮะ ตอนที่คุณตาทำให้ดูนั้นรู้สึกตะลึงนะแล้วก็แปลกใจมากเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง
นี่ไม่บาปผม เป็นไปได้ไงครับตา
ตามันจะพิสูจน์ให้หลานเห็นเท่านั้นแหละว่าสิ่งลี้ลับนั้นมีจริง แต่ต้องสัญญากับตาก่อนนะว่าน้อยไปทำเอง เพราะมันอันตราย อิทธิฤทธิ์น่ะมันสู้บุญฤทธิ์ไม่ได้หรอก เครื่องรางของขลังอ่ะ มันช่วยเราได้เฉพาะชาตินี้เท่านั้น ส่วนบุญฤทธิ์น่ะจะเป็นเกราะป้องกันเราไปถึงชาติหน้านู่น
ครับตา อืม แต่ผมยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผีมีจริงหรือเปล่าครับ
มีสิอยากเห็นเหรอ
ครับ
ผีเป็นวิญญาณเล่ร่อน เป็นสัมภเวสี ยังไม่ถึงที่ตายก็ตายเสียก่อน ไม่มีรูปกายสังขาร วิญญาณที่เร่ร่อนน่ะ ก็เป็นอสุรกาย เป็นเปรตที่ยังใช้กรรมไม่หมด หลานอยากเห็นเหรอ
ครับ อืม แต่ผมมีโอกาสเห็นหรือเปล่าครับตา
มีสิเดี๋ยวตาจะให้คาถา ต้องสัญญากับตาก่อนนะว่าถ้าเห็นแล้วนะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา เพราะเขาไม่มีโอกาสที่ทำบุญเหมือนอย่างเรา
ครับ ผมขออุทิศบุญที่เคยทำมาทุกภพทุกชาติ ให้แก่วิญญาณทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย และผีทั้งหลาย ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากผม
จากเหตุการณ์นั้นมันเป็นผลดีทำให้เรารู้ว่าผลแห่งสมาธิผลแห่งการปฏิบัตินั้นเนี่ยมันมีพุทธานุภาพมากมายขนาดไหนขนาดอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ลำบากได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นมหาพุทธานุภาพ
ความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคุณกฤษณะจะทำให้เขาได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นใดอีก วันพรุ่งนี้หกโมงเย็นเราจะกลับมาติดตามกันต่อในละครจากชีวิตจริงชุด แปดหมื่นสี่พัน ทางช่องห้าแห่งนี้ สวัสดีครับ
จ้องแต่เทียนแบบเนี้ย เดี๋ยวก็สายตาเสียกันพอดี
ในความรู้สึกเราคิดว่าอันนี้แหละคือพระธาตุแน่
พระธาตุเสด็จ
คุณ คุณรู้ตัวไหม เดี๋ยวนี้คุณทำตัวแปลกไปอ่ะ
เที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยคืออะไร
คือเที่ยวแบบมีสำนึกในคุณค่าของสิ่งแวดล้อม